ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ในไคจูหมายเลข8นะครับ วันนี้มีคนถามเกมจะอยู่ได้นานไหมเกมถูกลิขสิทธิ์ไหมครับ มีอัพ patch หรือเปล่าเกมนี้พี่หมีมันจบแล้วเหรอ เนื้อเรื่องตอนนี้ปลดได้แค่นี้เหรอ จัดทีมยังไงดี ตัวม่วงตัวไหนน่าใช้บ้างอ่ะมีรวมคำถามคนที่ถามหมีมาเยอะๆนะครับ เกมมีในส่วนการอัพ patch วันที่ 3 กับวันที่ 8 นะครับ ก็คือวันนี้แหละตอนเช้านี่หมีอัดตอนตี 2ก็คือวันนี้แหละ ก็จะมีในส่วนการอัพ patch นะครับ วันที่ 3 กับวันที่ 8 ก็จะมีกิจกรรมมากมายเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นสาวกอย่าเพิ่งเบื่อครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมตีบอส โอ้โหไคจูบุกโลกอะไรอย่างนี้ อะไรแบบนี้นะครับโหดๆมาเยอะนะครับ อันนี้จบไปถึงคำถามแรกมีกิจกรรมมาใหม่แน่นอนนะครับ เดือนนี้อันนี้หมีฟังมาจากทางทีมงานเองเลยนะไม่เพื่อนไม่ต้องห่วงเนาะ อย่างน้อยก็มีหน่วยปฏิบัติการก็หมีคนนึงแหละแบกเกมให้คนนึงแล้วคนอื่นหมีไม่รู้นะอ่ะหมีช่วยเต็มที่ละ อ่ะต่อไปเป็นส่วนเกมนี้ลิขสิทธิ์แท้ไหมลิขสิทธิ์แท้ครับ โอ้โหมาจาก เกล็ดไคจูเลยนะโอ้โหหนังเนื้อกระดูกไคจูมันล้วนๆเลยลิขสิทธิ์แท้นะครับ คิดว่าน่าจะเปิดนาน ถ้ามีคนเล่นเยอะนะ <laughs> แต่ถ้ารายได้ไม่ตรงเป้าก็อาจจะเหมือนเกมอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ก็ใครชอบไคจูก็เล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ เล่นอย่างเดียวไม่ได้เติมให้เขาด้วยนะคนละ100 200ก็ยังดีอะไรอย่างนี้นะ เนื้อเรื่องตอนนี้มันจะมีบทมีแค่นี้ใช่ไหมครับ เนื้อเรื่องตอนนี้มีแค่นี้จริงครับ แต่ว่ามันจะมีอะไรให้ทำเยอะเช่น เพื่อนๆจะต้องผ่านด่านเนี่ยฟาร์มบทที่ 6 ให้หมดให้ได้ครับ ห้องที่ 6 เนี่ยทุกด่านนะอันดับแรก อันดับที่ 2 ก็คือการผ่านด่าน15เนี่ยแหละ อันนี้ยากสุดแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยต้องทำ2ทีมเลเวล90หมีก็ยังไม่ถึงเลย แต่ว่าคิดว่าอีกสัก2วันน่าจะ90หมดน่าจะผ่าน คอนเทนต์ยากสุดตอนนี้คืออันเนี้ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวอัพ patch เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่ยากกว่านี้อีกนะ เพราะนั้นเพื่อนๆมีอะไรทำนะครับไม่ต้องห่วงนะ ก็ระหว่างรอตอนนี้ไม่มีอะไรก็ทำเลเวล90ครับ 10 ตัว 15 ตัวรอไปเลย เอาให้แบบเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพร้อมนะครับ ประมาณนี้ จัดทีมยังไงดีครับพี่หมีผมเล่นไม่ผ่านเลย อันดับแรกให้ทำแค่4ตัวก่อน อย่าเพิ่งไปทำ8นะครับ อย่าเพิ่งไปมองไกลเกินไป ตัวละครที่ต้องรีหานะ อันนี้พูดถึงสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะมาเล่นนะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่า ก็ เรโน่หมีไม่ได้เปิดนะ แต่ถ้าเปิดก็จัดได้ครับ ถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ นี่เอาตู้นี้แบบ original pure ๆเลย เปิดตัวใครบ้างใช่ไหม2ตัวก็คือนารุมิตัวที่5ตัวผู้ชายผมชมพูครับไอแท็กเกอร์ แล้วก็เป็นในส่วน ไคจูแปรตัวซ้ายบนเลยพระเอกนั่นเองนะครับ แล้วก็พยายามเปิดอาวุธการเบรกของนารุมิให้ได้แค่นี้จบแล้ว เอาแบบเริ่มมา starter ดีที่สุดให้เปิดอาวุธของนารุมิครับ แล้วก็สุ่มไคจู หรือไม่นารุมิจะได้ตัวหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปเลือกตรงขวาบนตรงเนี้ย เนี่ยตรงที่หมีแตะเนี่ย เอาตัวที่เราไม่มี สมมติได้ไคจูกับนารุมิ ถ้าได้นารุมิเอาไคจู แต่ต้องมีอาวุธนารุมิจะเล่นง่ายนะครับ แค่นี้จบแล้ว ตัวอื่นใช้ม่วงเล่นก็ผ่านครับ รูปการทีมที่หมีใช้ก็จะตอนนี้ก็ใช้อยู่ 4 ตัวหลักๆ ก็จะมีในส่วนไคจูหมายเลข8 อันนี้เราพูดถึงทีมผ่านบอส6นะแบบง่ายๆเลย เกนนารุมินะครับ แล้วก็เป็นในส่วนน้องอากิริ ตัวนี้เติม 70 บาท น้องเป็นตัวเดียวที่ฮิวได้และฮิวแรงด้วย ตอนนี้หมีฮิวอยู่ 600 ฮิวหมู่ประมาณ 700-800 ก็เต็มทั้งปาร์ตี้อ่ะ อันนี้เอาไว้ใช้ลงตั้งแต่ไคจู 6 หรือว่าด่าน 15 จริงๆประมาณ 10 ถึง 14 15 นี่ก็คือโหดแล้วนะ ก็สามารถใช้ได้ damage มีใช้คิโครุ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีตัวทองก็สามารถใช้ได้ แต่ว่ามาเกมนี้มันไม่มีรีไงหมีก็เลยขี้เกียจปั้นเนี่ย ตัวทองหมีเพิ่งเปิดได้ก็ไม่เป็นไรครับ มันเล็กมันก็เล่นได้ ตัวม่วงนี่ตีเป้าเดียวแรงมากนะ ถามว่ามีตัวอื่นเล่นได้ไหมก็อันนี้นางเอกหมีก็มีอาวุธ5ดาวแล้วก็มีนะหมีว่าโหดนะ คือนางจะชาร์จก่อน1 turn แล้ว turn หน้ายิง มันยิงตัวใหญ่แรงอะยิงทีเป็นหมื่นเลยอะก็หมีว่ามันเก่งนะ โหต้องเก่งดิโหนางเอกนี่เป็นไอ้นี่เลยนะ หัวหน้าปฏิบัติการเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นรองหรือว่าใช่ตำแหน่งเล็กๆนะอันนี้แบบผู้สั่งการเลยนะครับ มันต้องเก่งดิถ้าเกิดไม่มีตัวข้างบนก็เอาน้องลินก็ได้ครับ ยิงหมู่กวาดหมู่ทุก skill เลย อันนี้ก็แรงอยู่ มีอาวุธ5ดาวแล้วไงมันก็เลยแรงนะครับ ถ้าไม่มีจริงซวยจริงก็ปั้นคาบก้าฮิมิโนะเลยครับ ผ่านเนื้อเรื่องก็ จะมีในส่วนเนี่ยแจกเลยครับ ดาวเต็ม max เลย ฮิมิเวลาใช้ท่าไม่ตายจะแปลงร่างเป็นไคจูเหมือนไคจูตัว8อะแต่ว่าเบากว่า แต่ damage ก็เยอะเห็นไหมหมีก็ทำอยู่ attack อยู่ที่ 1,500 แล้วก็ตัวคาบก้าเนี่ยเขารู้จุดอ่อนของไคจูตามการ์ตูนนะเขาก็จะมีท่าที่โจมตีแล้วลด def ก็จะทำให้คนในปาร์ตี้เราเล่นง่ายปาระเบิดอะไรแบบเนี้ยช่วยสนับสนุนนะครับพระเอกเรื่องนี้ไม่ได้มีเป็นอัจฉริยะแบบชาวไซย่านารูโตะจิ้งจอกเก้าหางอะไรแบบนี้นะ เป็นยมทูตควินซี่ไม่มีนะ พระเอกเรื่องนี้สายฮาครับ ตัวฮาแห่ง <laughs> ตัวฮาในบรรดาพระเอกเลย เพื่อนๆเราไปดูการ์ตูนได้ฮาแตกอ่ะเรียกว่าฮาแตกเลย แต่ว่าตอนแกแปลงร่างเป็นไคจูก็โหดเลยนะ ออกแนวแบบโหดไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัว sup นะครับที่ buff โจมตีแล้วก็เป็นส่วนบวก speed คนข้างๆก็คือโฮชินะ แต่ว่าเป็นร่างม่วงนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอา damage ก็โฮชินะ SSR เลยครับ อันนี้ตีแรงแต่ต้องมีอาวุธของเขาด้วยนะครับฟาดทีหักเลย แล้วก็พี่โรนซ่าฮาทวยเทพเอาไว้ลง 15 อันนี้ไม่ได้พี่เคโทสนะเพื่อนๆไม่ใช่นะ ไม่ได้เคโทสนะครับ God of War ไม่ใช่แล้ว อันนี้ลง 15 ครับ เอาไว้ยิงบอสผ่านง่ายดี ข้อดีของแกคือแกขับหุ่นยนต์แม่งเท่ชิบหายเลยเป็นตัวเดียวที่แบบมีขับหุ่นยนต์ด้วยเอาเรื่องนะ formation มาเลย แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเปิดชิโนมิยะร่างทองได้ก็ปั้นได้ครับแต่ว่านางจะตีหมูเน้นตีหมูมากกว่านะถ้าไม่ตายก็ตีเดียวอยู่ แล้วก็มีในส่วนฟูโรฮาชิแต่ว่าไอตัวพวกนี้หมีว่ามันเอาไว้เล่นทีมดอทอะทีมดอทคือคู่กับเรโน่เนี่ยไอตัวนี้ก็ไว้เล่นกับดอทไอผู้ชาย เนี่ยผู้ชายหัวดำตัวนี้ก็เอาไว้เล่นทีมดอท เดี๋ยวทีมดอทเดี๋ยวไว้ว่ากันหมีตัวไม่ครบก็หลักๆเลยแหละ10 ตัว ที่หมีแนะนำว่าเล่นจบแน่นอนจากประสบการณ์ที่หมีเล่นเองผ่านทุกคอนเทนต์หมดแล้วนาง15ตีบอสตายตัวแรกตัวที่2เรียกว่าไม่ถึงเดี๋ยวสัก2 วันน่าจะผ่านก็จบเกมแล้วนะครับ ตัวม่วงใช่ไหมตัวม่วงก็ที่หมีแนะนำไปเลยแหละหลายตัวเลยเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปดูกันเก่งจริงๆตัวม่วงเกมนี้ก็เก่งนะแล้วมันทำดาวตันง่ายนะครับ อ่ะเรียบร้อยมีคำถามอะไรอีกไหมเกมนี้ลิขสิทธิ์แท้นะ ลิขสิทธิ์แท้นะไม่ได้แบบเกมไม่ใช่แบบเกมเถื่อนอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเพื่อนๆจะสนับสนุนคนละ10 บาท20 บาทก็สามารถทำให้เกมอยู่ได้นานๆนะครับก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับสำหรับไคจูหมายเลข8นะครับ แล้วคุณล่ะอยากจะออกปฏิบัติการปราบไคจูบ้างหรือเปล่า ถ้าอยากปฏิบัติก็จงไปสมัครซะไม่เกี่ยวแล้วสวัสดีครับ